ตรงนี้นะครับเป็นแผลที่รถมือสองทุกคันอยากให้มีนะครับ เพราะว่าร่องรอยตรงนี้คือร่องรอยการใช้ตรงนี้เป็นไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้เป็นที่โรงงานเขาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมชัยรถบ้านเกรด A นะครับ วันนี้ก็มีรถกระบะสี่ประตูสวยๆนะครับ เป็นตัว Ford Highlander สองจุดสอง นะครับ XLT ปี สองพันสิบสอง คันนี้ขายราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวรถบางเดิม สีไม่เคยทำน็อตไม่ขยับ แล้วก็แทบจะเป็นรถมือเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยคือพี่ชายโอนกรรมสิทธิ์ให้น้องชายนะครับ เป็นพี่ส่งตัวน้องนะครับ ตัวรถไม่เคยชนนะครับ ก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมไม่เก็บนะครับ ให้ดูกันแบบเรียวๆสดๆเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นว่าตัวรถนะครับ ไม่ได้ทำสีเลยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม สีสันโดยรวมผมผมว่าสวยงามนะครับ ก็สติกเกอร์คิ้วอะไรก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็มีตำหนิจุดนี้นะครับ ที่มันบุบเข้าไปแต่เคาะออกมาได้นะครับ ดูดออกมาได้ ตัวนี้ไม่ซีเรียสเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม ก็ให้ดูบริเวณด้านท้ายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดเล็กๆ จุดนี้นะครับ ที่บุบเข้าไปนิดเดียวนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ตัวรถ ส่วนตรงอื่นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สวยๆนะครับ บริเวณรอบคัน ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สอง สาม เก้า นะครับ มาชมรถที่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ นะครับ บางเดิมนะครับท่านที่ได้ไปราคานี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ได้รถตัวสูง ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นหกสปีดเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ เคสซีเลข เคสซีเดิมๆนะครับ ไม่มีผุนะครับ อาจจะมีคราบเปื้อนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ได้ตรงนี้ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับถึงเคสซีตรงกระบะ เห็นไหมครับ สีมอกของโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ตรงเคสซี ตรงอาแหนบ ตรงนี้นะครับ อย่างอะไรก็เดิมๆของเขาเลย ของอ่าที่ติดมากับโรงงานเลย ตรงบริเวณด้านใต้กระบะตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีผุนะครับ สวยถูกใจแน่นอนนะครับ ตัวจริงอาจจะสวยกว่าในวิดีโอนะครับ มาดูบริเวณตรงกระบะ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เดิมๆนะครับ อาร์คโรงงานเดิมๆซ้ายขวานะครับ ก็ตรงกระบะตรงนี้ไม่มีผุเลย เห็นไหมครับ ตรงน็อตนะครับ อาร์คของโรงงานเดิม ครบทุกจุดนะครับ ถึงจะเป็นบริเวณภายใน ตัวนี้นะครับ แอร์แบ็กหน้าคู่นะครับผม เพดานก็สะอาดครับ ส่วนเบาะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานของตัวรถ ส่วนน็อตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดิมๆไม่เคยแกะ สติกเกอร์โรงงานครบ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เป็นแผลที่รถมือสองทุกคันอยากให้มีนะครับ เพราะว่าร่องรอยตรงนี้คือร่องรอยการใช้งานของรถนะครับ ถ้าไม่มีก็คือทำสีนะครับ นะครับ ตามน็อต เดี๋ยวดึงตรงบริเวณเม็ดอาร์คนะครับ เดี๋ยวจะไล่มาให้ดู ผมเช็คครบหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้คือตัวอย่างของเอาแค่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้เป็นที่โรงงานเขาหนีบเวลาเอารถทำสีนะครับ เดิมๆนะครับ ถือว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ บริเวณห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะครับ อันนี้กระจกไฟฟ้าสะอาดๆนะครับ ประตูฝั่งทางนี้ ก็ถือว่ากว้างนะครับ นั่ง สองสาม คนได้สบายนะครับ เห็นไหมครับ ตามจุดอันนี้ก็แผ่นเบลต์นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับผมครับทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณฝั่งคนขับ เอ้ย คนนั่งนะครับ ฝั่งข้างคนนั่งนะครับผม เห็นไหมครับ สะอาดสะอาดนะครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้ล้างนะครับเนี่ย สติ๊กสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครบนะครับ นะครับ แอร์แบ็กฝั่งข้างคนขับนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กของคนขับนะครับเกะนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ปกติ เดี๋ยวมาดูตรงเครื่องนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เจ้าของเดิมไม่เคยซ่อมนะครับ เพราะว่าแกเช็คระยะประจำนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องอะไรครบหมื่นโลก็ถึงเวลาก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวประจำเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตามคานสีเมค marking โรงงาน แล้วก็ตัวสลัก Ford ตรงนี้ข้างๆแก้มนะครับ ก็อย่างที่รายงานนะครับน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ ทุกจุดเดิมนะครับ การันตีได้เลยมาดูรถได้เลยนะครับ มาดูตัวจริงได้เลยที่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับผม เห็นไหมครับ ซ้ายขวา ครบนะครับเนี่ย ก็จะเปื้อนนิดหน่อยเดี๋ยวล้างให้ได้ครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็อาจจะมีเปลี่ยนตรงที่ผมเปลี่ยนเองนะครับ มีสายส่งท่ออินเตอร์เนี่ยครับ ที่มันมีรอยรั่วนิดนึงนะครับ ผมก็จัดการเปลี่ยนของ Ford เรียบร้อยนะครับ ส่วนไมล์ครับ วิ่งน้อยแน่นอนนะครับ วิ่งแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ ไม่เชื่อก็ไปเช็คที่ศูนย์บริการได้นะครับ เอารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับ ผมรับประกันถ้าไปเช็คแล้วไม่ตรงผมยินดีคืนเงินนะครับ ส่วนเครื่องนิ่งๆนะครับนะครับ อายไม่กระเด็น อายปกตินะครับแบบนี้ น้ำมันเครื่องปกตินะครับผม ส่วนเครื่องก็เดินรอบนิ่งเนี่ยครับที่ผมเปลี่ยนสายท่ออินเตอร์นะครับ นะครับ ตามซอกตามจุดตรงนี้นะครับ เช็คเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ มาครับ มาลองขับขี่ดูนะครับ รอบอะไรปกติทุกอย่างนะครับ ก็สมรรถนะการขับขี่ของตัวรถ Ford นะครับ ไม่แพ้พวก Revo D-Max เลยนะครับ ถือว่านิ่มนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยคือ smooth มากเลยนะครับ อันนี้คือผมมือหนึ่งจับกล้องนะครับ ขออภัยด้วยถ้ามันส่ายนิดหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้งานนะครับ วิ่งทางไกลทางใกล้นะครับ ส่วนไมล์วิ่งน้อยแค่หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเนี่ยท่านยังเอาไปใช้อีกได้นานนะครับ เพราะว่าผมเห็นอของพี่ในกลุ่ม Ford Ranger เนี่ยครับ แกวิ่งไปโอ้โหทะลุเกือบ เจ็ดแสน แล้วนะครับ ก็ หกแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ เห็นแกวิ่งก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ Ford ตัวนี้เลยนะครับ แต่เป็นตัวแคปนะครับคันนั้น แต่ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับ ก็ ราคาภาษีนะครับ มันเพิ่งจะลดมาเหลือจาก อ่า สองพัน นะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เมื่อก่อนก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ลดแล้วเหลือแค่ปีละ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้แพงนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้ก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ รับรองว่าท่านไม่ผิดหวังกับรถที่ผมหามาให้ท่านแน่นอน แล้วก็ผมการันตีคันนี้นะครับ สวยสดงดงามจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม